กระเป๋า Longchamp ค่ะทุกคนอ่ะซึ่งแน่นอนค่ะ เราไม่ได้มาอวยอย่างเดียวนะคะ นอกจากมีข้อดีแล้วเนี่ยแก๊ปก็ยังเจอข้อเสียในตัวเขาเหมือนกันนะคะทุกคน
Lucky, lucky, lucky me. Oh, oh, oh.
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้นะคะกวางสาวก็จะมาพราวรีวิวกระเป๋า Longchamp ค่ะทุกคน แต่แต่แต่นะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าสัปดาห์นี้นะคะแก๊ปก็จะมารีวิวตัวกระเป๋า Longchamp นะคะ หรือที่หลาย ๆ คนนะคะ อ่านว่า Longchamp นั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งรุ่นที่แก๊ปจะมารีวิววันนี้นะคะ ต้องบอกว่าเป็นตัวฮิตของเขาเลยนะคะ นั่นก็คือตัว Le Pliage Original ของเขานั่นเองค่ะทุกคน ต้องบอกว่าถ้าพูดถึงกระเป๋า Longchamp แล้วนะคะ ตัวทรง Le Pliage เนี่ยเป็นอะไรที่แบบหูสาวๆหลายคนเนี่ยต้องรู้จักเป็นอย่างดี แล้วก็เป็นกระเป๋าในดวงใจของสาวๆหลายๆ คนเลยใช่ไหมล่ะคะ ซึ่งเทปนี้นะคะเก็บก็จะมาแชร์ความเห็นส่วนตัวนะคะ เกี่ยวกับข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะคะ ของกระเป๋า Longchamp Le Pliage ตัวนี้นะคะ มาแบบแชร์ให้เพื่อนๆฟังไปเลยค่ะสำหรับสาวๆคนไหนนะที่กำลังคิดจะตัดสินใจซื้อกระเป๋า Longchamp นะคะ ก็ลองฟังเอาไปประกอบการตัดสินใจได้ค่ะ ซึ่งเริ่มต้นเลยนะคะ เก็บจะบอกว่าตัวนี้นะคะ เป็นกระเป๋า Le Pliage นะคะ ใบแรกของแก๊ปเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยน้องเขาเป็นขนาดไซส์ M นะทุกคน แล้วก็เป็นรุ่น original ที่ทุกคนเนี่ยคุ้นเคยกันดี ถ้าพูดถึงการรีวิวกระเป๋าตัวนี้นะคะ แก๊ปขอแบ่งเขาออกเป็นข้อดีแล้วก็ข้อเสียค่ะ ให้เพื่อนๆเนี่ยประกอบการตัดสินใจกัน ข้อดีอันแรกเลยนะคะของกระเป๋า Longchamp Le Pliage นะคะนั่นก็คือเขาสามารถพับได้ค่ะทุกคน แน่นอนว่าตัวกระเป๋า Longchamp นะคะเขามีชื่อเสียงนะคะ จากการพับได้นะคะ เรียกว่าเวลาเราเดินทางไปต่างประเทศนะคะ หรือว่าเราจะไปที่ไหนไกลๆนะคะ แล้วเราต้องการจะพกกระเป๋าสักใบหนึ่งนะคะ ที่แบบสามารถขยายออกมาเป็นกระเป๋าช้อปปิ้งได้เก็บของได้เยอะๆนะคะ ต้องบอกว่า Longchamp Le Pliage เนี่ยเขาก็เป็นอะไรที่แบบเป็นตำนานจริงๆนะคะ ของกระเป๋าที่แบบมีน้ำหนักเบา พับเก็บได้แล้วก็เก็บได้เยอะจุใจค่ะทุกคน ดังนั้นนะคะสำหรับใครที่เป็นสายเดินทางแล้วก็สายช้อปปิ้งนะคะกระเป๋า Longchamp เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบเฮ้ยเราต้องมีติดกระเป๋าไว้เที่ยวเที่ยวแล้วเกิดแบบอยากจะพกขึ้นมาใส่ของเราก็แค่แบบกางตัวกระเป๋าออกมา เราก็สามารถใส่ของช้อปปิ้งได้ค่ะทุกคน ข้อดีอันที่สองเลยนะคะ ด้วยทรงกระเป๋านะคะ เราจะเห็นว่าปากกระเป๋าเนี่ยค่อนข้างกว้างนะคะทำให้เวลาเราใส่ของเนี่ยสะดวกมากๆ แล้วข้อดีอีกอันนึงเลยนะคะ คือจะสังเกตได้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยฐานกระเป๋าก็จะกว้างเช่นกันค่ะ เรียกว่าปากใส่ของก็กว้าง ฐานกระเป๋าก็กว้าง ดังนั้นเนี่ยเขาสามารถจุของได้เยอะมากๆค่ะทุกคนสำหรับใครนะคะ ที่แบบเป็นสาวๆที่แบบสายแบกของเยอะๆนะคะ ชอบช้อปปิ้งซื้อของเนี่ยต้องบอกว่าตัวกระเป๋า Longchamp เขาเนี่ยสามารถจุของได้เยอะมากๆเลยและอีกข้อดีหนึ่งเลยนะคะ ที่คุณจะได้ประโยชน์จากตัวกระเป๋า Longchamp Le Pliage นะคะ ด้วยความที่วัสดุของเขาอะค่ะทุกคนเป็นผ้าใบนะคะ ดังนั้นเนี่ยเวลาเขาเกิดแบบสิ่งสกปรกขึ้นนะคะ หรือว่าเราใช้ไปนานๆเนี่ยเขาสามารถทำความสะอาดได้ ง่ายมากๆเลยทุกคนเรียกว่าเรานะคะเพียงแค่แบบล้างน้ำนะคะฟอกสบู่แล้วก็ผึ่งให้แห้งนะคะแค่นี้เนี่ยกระเป๋าเขาก็จะสะอาดแล้วนะคะเพราะว่าหลายคนนะคะที่ใช้กระเป๋าถือเป็นหนังนะคะราคาแพงๆมากๆใบหนึ่งหลายๆหมื่นหลายๆแสนเนี่ยเวลาเราใช้ไปนานๆแล้วนะคะตัวซับในมันก็จะสกปรกใช่ไหมคะพวกตัวแบบแบคทีเรียของที่เราจับแล้วใส่ลงไปในกระเป๋าเนี่ยอยู่ๆเราจะเอากระเป๋าหนังเนี่ยลงไปซักในน้ำเนี่ยมันก็ยากมากๆเลยนะคะทุกคนแล้วมันก็เป็นอีกหนึ่งในที่หมักหมมเชื้อโรคนะคะซึ่งปัญหาเหล่านี้เนี่ยจะหมดไปเลยถ้าคุณใช้กระเป๋า Longchamp Le Pliage นะคะซึ่งวัสดุเขาเป็นผ้าใบเนี่ยเพราะเราเนี่ยสามารถซักแล้วก็ทำความสะอาดสิ่งสกปรกได้ค่ะทุกคนและอีกข้อดีหนึ่งเลยนะคะที่แกมองว่าเป็นข้อดีของกระเป๋า Longchamp เลยก็คือเขาสามารถกันน้ำได้ค่ะทุกคนก็อย่างที่แกบอกไปนะคะว่าวัสดุที่เป็นผ้าใบเนี่ยเวลาเราฝนตกหรืออะไรอย่างนี้นะคะบางทีเนี่ยแก๊ปลืมเอาร่มลงจากรถใช่ไหมคะแล้วบางทีออกนอกอาคารมาอุ๊ยฝนตกแต่เราต้องเดินกลับไปหยิบของที่รถนะคะแก๊ปก็มักจะแบบหยิบตัวกระเป๋าเขาขึ้นมาบังฝนอย่างนี้เลยนะทุกคนเพราะว่าตัววัสดุผ้าใบของเขานะคะก็จะไม่บวมน้ำแล้วนะคะทุกคนแล้วก็สามารถป้องกันน้ำได้เป็นอย่างดีนะคะเรียกว่าอย่างใบนี้เนี่ยแก๊ปใช้มาสามปีกว่าแล้วนะทุกคนก็แบบทนทานอะทุกคนดูสิคะโดนน้ำแล้วก็ซักมาไม่รู้กี่รอบแล้วนะคะเขาก็ยังแบบเออดูสะอาดสะอ้านนะคะแล้วก็เป็นผ้าใบที่ดูแลง่ายมากๆค่ะทุกคนและข้อดีอันสุดท้ายนะคะที่แกจะบอกก็คือเขาใช้ได้ทนทานมากๆค่ะทุกคนอย่างใบที่แกถืออยู่นี้นะคะต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นกระเป๋าไซส์ M นะคะสำหรับแก๊ปเนี่ยคนตัวเล็กแก๊ปเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะไซส์ใหญ่นะทุกคนแต่แก๊ปก็ใช้ได้มาแบบสามปีกว่าแล้วนะทุกคนโดยที่สภาพเนี่ยแก๊ปมองว่าเขาก็ยังอยู่ในสภาพแบบเออสามารถใช้งานได้ดีนะคะไม่ได้แบบว่าเออหูหิ้วขาดหรือว่าอะไรนะทุกคนก็ยังใช้ได้นานๆด้วยวัสดุนะคะที่เป็นหนังนะคะตัวหูหิ้วนะคะแล้วก็ตัวผ้าใบของเขาเนี่ยแก๊ปมองว่าเวลาประกอบกันขึ้นมาแล้วหนึ่งน้ำหนักเบาสองคือเขาค่อนข้างทนทานค่ะแล้วก็ใช้งานได้นานมากๆ อ่ะซึ่งแน่นอนค่ะเราไม่ได้มาอวยอย่างเดียวนะคะนอกจากมีข้อดีแล้วเนี่ยแก๊ปก็ยังเจอข้อเสียในตัวเขาเหมือนกันนะคะทุกคนซึ่งข้อเสียอันแรกเลยนะคะที่สาวๆจะเห็นกันทั่วไปเลยนะคะคือกระเป๋าของเขาจะไม่ค่อยเป็นทรงค่ะทุกคนถ้าเราไม่ไปหาแบบพวกซับในอะไรมาใส่นะคะแบบใช้กระเป๋าของเขาเพียวๆเลยนะซึ่งแก๊ปก็จะแนะนำให้ใช้เพียวๆดีกว่านะคะเพราะว่าเราสามารถใส่ของช้อปปิ้งอะไรได้เยอะนะคะซึ่งพอเราไม่ใส่อุปกรณ์เสริมข้างในดันทรงเลยนะคะทุกคน Longchamp เขาเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ไม่ค่อยอยู่ทรงค่ะต้องบอกว่าเวลาเราใส่ของเนี่ยน้องเขาจะย้วยยวบยาบยวบยาบไปหมดเลยนะคะทุกคนทรงเขาจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะแต่สำหรับใครนะคะที่เน้นจุใจนะคะใส่ของเยอะๆไปช้อปปิ้งอะไรอย่างนี้นะคะเราก็อาจจะไม่ได้แคร์เท่าไหร่ใช่ไหมคะแต่สำหรับใครที่แบบเออแคร์เรื่องความสวยงามแคร์เรื่องทรงมากๆแกก็จะแนะนำให้แบบไปหาอุปกรณ์เสริมนะคะตัวที่เขาจะดันทรงข้างในแล้วก็มีช่องใส่ของไว้ และอีกข้อเสียหนึ่งเลยนะคะ ที่แกเชื่อว่าสาวๆหลายคนต้องเจอนะคะ คือกระเป๋าใบนี้เนี่ยเขาไม่มีช่องข้างในเลยค่ะทุกคนเก็บจะเปิดให้ดูเลยนะคะ ข้างในจะเป็นแบบโล่งๆอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนเขาจะไม่ได้มีแบบโหช่องเชิงอะไรแบบเยอะแยะนะคะ คืออย่างมากใจดีหน่อยนะคะ น้องเขาจะมีให้ช่องตรงนี้มาช่องเดียวนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ได้เยอะแยะอะไรเลยนะคะ ทุกคนส่วนใหญ่เก็บจะไว้แบบใส่บัตรจอดรถอะไรอย่างนี้นะคะ แต่ว่าของข้าวของต่างๆ ก็จะปนกันอยู่ในนี้นะคะ และเกะละกะพอสมควรสำหรับใครที่เป็นสายแบบจัดระเบียบกระเป๋านะคะ ก็ต้องไปซื้ออุปกรณ์เสริมมาค่ะ และข้อเสียอันที่สามนะคะสำหรับใครที่เป็นคนที่แบบซีเรียสเรื่องความสวยงามมากๆนะคะแกต้องบอกว่ากระเป๋ารุ่นนี้นะคะ เขาจะมีปัญหานิดนึงคือพอใช้เป็นนานๆปุ๊บเนี่ยมุมเขาจะทะลุค่ะ เพื่อนๆสังเกตเห็นไหมคะว่าตามมุมของกระเป๋าอะค่ะ ผ้ามันจะขาดแบบทะลุไปเลยนะคะ ทุกคนแบบสี่มุมเลยค่ะแกเจอมาหมดเลย คือแบบถ้าจับน้องเขาหงายท้องขึ้นมาแล้วส่องไฟอะนะคะ เราจะเห็นแบบเป็นรูแบบรูผ้าทะลุเป็นแสงลอดเข้ามาเลยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียเล็กๆของน้องเขานะคะ ก็คือพอเราใช้เป็นนานๆเนี่ยตามมุมเขาจะเริ่มทะลุค่ะ และพวกขอบหูหิ้วข้างในนะคะ จะเป็นจุดที่แบบหูหิ้วหนังกับตัวผ้าใบเขาเย็บติดกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยถ้าเราใช้ไปนานๆหลายๆปี แล้วเราใส่ของค่อนข้างหนักนะคะ อย่างใบนี้เนี่ยเก็บจะใส่แบบแล็ปท็อป iPad แล้วก็สารพัดของเยอะมากนะคะ เรียกว่าเวลาเก็บถือเนี่ยหนักประมาณ ห้าถึงหก กิโลนะคะ ตลอดเวลาเนี่ยซึ่งพอใช้ไปนานๆเข้านะคะทุกคน ตัวหูหิ้วกับผ้าใบเนี่ยตรงรอยต่อที่เขาเย็บติดกันเนี่ยเขาก็จะเริ่มขาดออกจากกันค่ะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ นางใช้เวลาก็หลายปีอยู่นะคะ ก็ถือว่าเป็นกระเป๋าที่ค่อนข้างทนทานอยู่ และนี่ก็เป็นข้อดีและก็ข้อเสียนะคะ ของกระเป๋า Longchamp Le Pliage นะคะ ที่แก๊ปได้ใช้มาด้วยประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ประมาณ สาม ปีกว่านะทุกคน ก็อยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวแก๊ปนะคะ ก็ค่อนข้าง happy กับกระเป๋า Longchamp Le Pliage นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยแก๊ปมองว่าเขาค่อนข้างกระทัดรัดนะคะ พับเก็บได้ง่าย สอง ค่อนข้างจุของได้เยอะมากๆนะคะ เพราะแก๊ปเป็นคนที่ชอบแบบพกพาของเยอะๆนะคะ สาม คือเขาค่อนข้างทำความสะอาดได้ง่ายนั่นเองค่ะ ไม่เป็นแหล่งเก็บเชื้อโรคต่างๆนะคะ แล้วก็สี่เนี่ยแก๊ปมองว่าราคาเขาค่อนข้างคุ้มค่าสุดๆไปเลย สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะคะ ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนนะทุกคน บ๊ายบาย
Lucky, lucky me, uh oh. Lucky, lucky, lucky me. I won, got it done. Lucky, lucky, lucky me, uh oh. Lucky, lucky, lucky. I won't let the door hit when I leave. Should've known by your rap sheet that you weren't nice. But now.